ถ้าคุณกำลังมองหารถยุโรปทรงสปอร์ตที่ขับสนุก ดีไซน์โฉบเฉี่ยว และภาพลักษณ์ดูแพงระดับพรีเมียม วันนี้ผมมีตัวเด็ดมาฝากครับ กับ Mercedes-Benz A สองห้าศูนย์ AMG Sport รหัส ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก ปี สองพันสิบสาม สีขาวสวยสะดุดตา คันนี้คือสปอร์ตแฮชแบ็กห้าประตู ที่รวบรวม ดี เอ็น เอ ของ AMG ไว้แบบเต็มลำ ในราคาที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเพียง สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่าได้ขับเบนซ์ตัวท็อปในงบ สี่แสน กลางๆ คือดีลที่ฉลาดที่สุดในชั่วโมงนี้ หัวใจสำคัญของ A สองห้าศูนย์ คันนี้ คือสมรรถนะที่เร้าใจ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ให้การตอบสนองที่ฉับไว มั่นใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส บี เอ เอส และ Adaptive Brake ที่ช่วยให้ทุกการหยุดรถเป็นเรื่องปลอดภัย ภายนอกโดดเด่นด้วยชุดแต่ง AMG รอบคัน เสริมความดุดันด้วยล้อ AMG ขนาด สิบแปด นิ้ว ลาย ห้า ก้านคู่ พร้อมระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon และไฟ แอล อี ดี Daytime Running Lights ที่ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตและทันสมัยตลอดเวลา ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งสไตล์สปอร์ตจ๋าเลย โดยโทนสีดำตัดแรงหุ้มด้วยเบาะอาคันทารา ที่โอบกระชับเหมือนรถแข่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านดีไซน์สปอร์ต มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าและระบบ memory จำตำแหน่งได้ถึง สาม ตำแหน่ง ครบครันด้วยหน้าจอ command และกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยจอดสะดวกสบายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Cruise Control และระบบควบคุมความเร็ว ที่ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องง่ายและสบายสุดๆ สำหรับเรื่องเงื่อนไขการเงิน เราจัดให้แบบพิเศษสุดๆ เอกสารดีฟรีดาวน์ศูนย์บาท ไม่ต้องใช้เงินก้อน และที่สำคัญเราจัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง ห้าแสน บาท มีเงินเหลือกลับบ้านไปทำทุนได้อีกหลายหมื่นเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบสาม บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหา Benz A-Class สภาพสวย ออปชั่นท็อป และราคาถูกที่สุดในตลาด แอดไลน์ทักมานัดชมรถจริงได้ทันทีครับ รถสปอร์ตเท่ๆ ราคาเร้าใจแบบนี้ มาไวไปไวแน่นอน